ครับคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงช่วงที่2ของสนทนาชายทุ่งในวันนี้แล้วครับแหมพูดคุยกันถึงเรื่องแหนแดงที่ใช้กับต้นข้าวอาจารย์วันนี้
ครับ แล้วเมื่อกี้คุณแจ็คถามผมบอกว่าไอ้แหนแดงนี่มันจะมีโรคติดมากับข้าวไหม
มาติดมากับข้าวอะไรไหมฮะเชื้อราอะไรไม่เป็น
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่เป็น คือถ้าคุณพูดถึงการติดโรคเนี่ย
อืม
อย่างในข้าวเนี่ยมันมีพืชเขาเรียกพืชอาศัย
ครับ อืม
แต่ถ้าคุณปล่อยหญ้าบางชนิดไว้ตามนาเนี่ย
ให้ขึ้นเอง
อย่างเนี้ยมี
อย่างเงี้ยมีสิทธิ์
หญ้าหลายชนิด
อืม
เป็นที่อยู่อาศัยของโรคได้
อ๋อ
คือกินได้ทั้งทำลายได้ทั้งโรค
ครับ
ทั้งหญ้าและ
อืม
ข้าว คุณเกี่ยวข้าวไปแล้ว โรคก็ยังแฝงอยู่ โดยอาศัยอยู่กับ
อืม ครับ
หญ้าและสปอร์ก็ปลิวลงไปในนาอย่างนี้ได้
อืม ครับ อ๋อ
ทีนี้ที่เห็นว่าคุณจะถามผมเรื่องโรคอะไรนะ
โรคอืมโรคไหม้ใช่ไหมฮะอาจารย์โรคไหม้ที่กำลังไอ้นี่เลย
โรคไหม้ โรคไหม้ใช่ไหม ไหม้ตัวนี้ไม่ได้เขียนว่าสระไอมอม้าไม้เอกนะ
อันนั้นไหม้อันนั้นโนนะฮะ
อันนั้นไม่ใช่ แต่ไหม้ตัวนี้หมายถึงว่า
ไหม้
ไฟไหม้
ไหม้เกรียมอย่างนี้เหรอ
สระไอหอหีบมอม้าไม่โท
อ่า ครับ อืม
ความจริงเนี่ยทำไมเขาต้องเรียกโรคไหม้คืออย่างนี้ โรคนี้นะครับคุณแจ็ค มันเป็นได้ตั้งแต่ระยะใบ
ครับ
เป็นได้ ระยะข้าวแตกกอ
ก็ได้
เป็นได้
อืม
ข้าวออกรวง
ก็ยังได้
เป็นได้อีก
โอ้โห
ทีนี้ถามว่าอาการมันเป็นยังไง ในใบข้าวยาวๆเนี่ย
ครับ
เวลาเป็นโรคนี้นะ แผลเนี่ยจะเป็นจุดสีเป็นแผลสีน้ำตาล
ครับ
แต่ไม่ได้เป็นจุดกลมๆนะ
อืม
แผลมันจะเรียวคล้ายๆมันรูปกระสวย ไปตามความยาวของใบข้าวไม่ได้ขวางใบข้าวนะ
อืม ครับ
ไปตามความยาว
ครับ
ทีนี้ถ้าเผื่อว่าถ้าโรคทั่วไปอย่างโรคใบจุด แผลจะเป็นจุด แต่แผลจะไม่ลามถึงกัน
อืม
แต่ถ้าเป็นโรคไหม้
ฮะ
จุดนี้เป็นจุดนี้เป็นแต่พอเป็นแล้ว
ครับ มันจะเข้าหากันนะฮะโอ้โห
ลามถึงกัน พอลามถึงกันพอมันเป็นสักระยะหนึ่งเนี่ย
ครับ
ใบทั้งใบเนี่ยมันก็เลยไหม้แห้งไปเลยเหมือนโดนไฟลวกไง
อืมนี่มาจากพวกอะไรเพลี้ยเหรอฮะ
เชื้อรา
อ๋อเชื้อรา
ตัวนี้เนี่ย
นึกว่าเพลี้ยพวกเพลี้ยไฟอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่เชื้อราครับ
ครับ
ถ้าคุณไปอ่านตำราเก่าๆนะเขาจะเขียนชื่อว่า Pyricularia
อืม
genus นะ
ครับ
species oryzae
อืม
แต่ในยุคใหม่นักวิชาการเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเขาเป็น
ครับ
Pyricularia
อืม
grisea
อ่าเปลี่ยนทำไมฮะอาจารย์
นี่คือตัวเชื้อราสาเหตุเพราะว่านักวิชาการเราเขาประชุมกันเขาบอกว่าลักษณะงั้นควรจะเรียกชื่อนั้นชื่อนี้เขาก็จะตั้งชื่อไป
อืม อืม
แต่ว่า มันไม่ได้แปลว่าเชื้อตัวนี้ตัวเดียวแล้วอยู่ต่างภูมิภาคกันภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
อ๋อ
มันจะเหมือนกันนะ
คนละแบบคนละสภาพอากาศคนละสภาพพื้นที่
ผมก็ไม่รู้จะพูดเป็นภาษาชาวบ้านว่าอะไรเขาเรียกว่าเชื้อตัวเดียวแต่มีหลายเลส
เออ ครับ และ
RACE
ครับ
อธิบายว่า
มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศหรือเปล่าฮะ
ในแจ็คเวลาไปอยู่ทางภาคเหนือเนี่ย
อ่า แล้วก็เป็นคนเหนือไป
มันจะเป็นแจ็คที่แบบ <laughs> หวาน มีฤทธิ์แบบหนึ่ง
อ่า
แต่พอแจ็ค
พออยู่กับภาคกลาง
เหมือนกันจะแจ็คอยู่ตะวันออก
ครับ
ความรุนแรงมันจะเป็นไม่เหมือนกันอีก
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่เขาเรียก
งี้เรียกได้ว่ามันปรับตัวไหมฮะ
ไม่ใช่เรียกว่าปรับตัวมันเรียกว่ามัน จะเรียกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่า
อธิบายยากให้คำว่าเลสนี่ไม่รู้
<laughs> ครับ อืม
ในทางวิชาการก็ไม่ได้บัญญัติศัพท์กันไว้ซะด้วยนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเชื้อตัวนี้ถามว่าพอเป็นเชื้อรา
พอทีนี้พอคนละเลสกันเนี่ยการ
ความรุนแรง
แก้ไขความรุนแรงหรือว่า
ต่างกัน
ต่างกันอ๋อการแก้ไขปัญหาอะไรต่างกันอืม
ต่างกัน ต่างกัน ต่างกันเพราะว่าบางทียาตัวหนึ่งเอาอยู่เอาเชื้อตัวที่หนึ่งอยู่ที่อาจจะไม่อยู่ก็ได้
อ่า ภาคนี้อยู่อ่า ครับ
แต่ทีนี้อย่างนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นที่ใบใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้ามันไปเป็นระยะข้าวแตกกอนะ
อืม
ไอ้ตรงโคนกอข้าวหรือไอ้ตรงปล้องข้อเนี่ยมันจะเน่าครับ
โอ้ครับ
แล้วต้นข้าวก็จะเริ่มเสียหาย
ฮะ
แต่ที่ชาวบ้านจะให้ความสนใจมากที่สุดเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นระยะรวง
อ๋อ
คือรวงข้าวเวลาออกรวงมาเมื่อวานวันไหนสักวันที่คุณไปลงนากับผมอะ
ครับ
เห็นไหมตรงข้าวตรงรวงเนี่ยมันจะมีข้ออยู่ตรงนั้นเขาเรียกคอรวง
อืม
ไอ้เชื้อตัวนี้ถ้ามันเข้าทำลายคอรวงนะ
ครับ
คอรวงมันจะเน่าเป็นสีน้ำตาล ถ้าความชื้นมากๆนะ
อืม ครับ
คอมันจะขาวเลย เส้นใยเชื้อรามันจะฟูเลย
อ๋อ ครับ
ผมเคยไปเจอชาวบ้านชาวบ้านบอก อาจารย์ข้าวเป็นโรคคอขาว ผมบอกอย่าไปเรียกให้มันมั่ว เรียกว่าคอรวงเน่าแต่เพราะมันชื้นเยอะ
ไอ้คำพวกแปลกๆเนี่ยเพราะมันจะมาจากชาวบ้านใช่ไหมเรียกกันไปเรื่อยไปเรื่อยเออ
มาจากชาวบ้าน คอขาว มีชาวบ้านอีกคนบอกอาจารย์ กำลังเดือดร้อนบอกเป็นไง
อ่า ครับ
ข้าวที่บ้านสุภาพเรียบร้อยเหลือเกิน
ครับ
บอกเป็นไงอะสุภาพเรียบร้อย มันคอยจะคำนับ คือคอรวงมันหัก
ขอตก
พอคอรวงมันหักก็บอกข้าวคอยจะคำนับ
ครับ
เนี่ยนะฮะ
อืม
อันนี้ก็เกิดจากเชื้อตัวเดียวกันแต่ว่าถ้าเป็นระยะคอรวงเขาเรียกว่าอาการคอรวงเน่า
อืม
เพราะฉะนั้นโรคนี้ ตอนระยะข้าวต้นเล็กๆคุณแจ็ค
ครับ
มักจะเกิดกรณีไหน ถ้าความชื้นเยอะ
อืม
แล้วอุณหภูมิอยู่ประมาณ26 27 28
ครับ
โอ้โหโรคจะเกิดอื้อเลย
อืม
ถ้าเป็นตำราโบราณ
ครับ
บอกว่าโรคจะเกิด ต้นฝนปลายฝนหรือว่าตอนช่วงฤดูฝนแต่ตำราใหม่ บอกไม่ใช่แล้ว
อืม
มักจะเกิดในช่วงฤดูฝนและ ปลายฝนต้นหนาว
ครับ
เพราะตอนปลายฝนต้นหนาวเนี่ยอุณหภูมิมันไม่ร้อนเกิน
อืมใช่
เชื้อจะชอบมาก
ครับ
แล้วเชื้อตัวนี้มันไปยังไงมันปลิวไปครับ
ปลิวอ๋อเป็นสปอร์เหรอฮะ
สมมติ นี่ข้าวเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
พลอยจากแผลถ้าเราปล่อยไว้มันความชื้นดีมันฟูพอฟูลมพัดปุ๊บมันปลิวไปเพราะฉะนั้นเวลาเป็นโรคนะ
อืม ครับ อื ม
มันจะไปเป็นแถบ ตามทิศทางลม
โดนกันเป็นแถบเลย โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ เราจะแก้ยังไง หนึ่งเราต้องแก้ด้วยการที่ใช้พันธุ์ต้านทาน
ครับ
กข1สุพรรณ1สุพรรณ2สุพรรณบุรี60สุพรรณบุรี90พิษณุโลกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
นี่คือพันธุ์ต้านทาน
อืม
ถ้าคุณไปปลูกกข21 23นะ โหย
โอ้เละเหรอฮะ
เละ
ไอ้พวกนี้คือ
เละ อ่อนแอมาก
อ่อนแอต่อพวกโรคพวกนี้
เอางี้ไหนๆเล่าเรื่องนี้ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องจริง วันหนึ่งไปเจอชาวนา
ครับ
ตอนนั้นเขาเจอปัญหาเรื่องโรคจู เพลี้ยหนักเลยนะ
ครับ
เขาก็เลยหันกลับมาใช้21 23พอไปปลูกบอกไปไงมั่งอะข้าว
อืม
หมดแล้วอาจารย์
โอ้โห
บอกหมดแล้ว
แสดงว่าเลือกผิดนี่
ไม่ใช่เลือกผิดเขาบอกหมดแล้ว
ครับ
หมดแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าคนอื่นเนี่ย
นึกว่าหายหมดแล้ว
ข้าวเป็นโรคไหม้แล้วก็เขาเกี่ยวทิ้งหมดแล้ว
อ๋อ
เขาบอกชวนผมไปดูผมก็เลยไปดู
ครับ อืม
พอไปดูปั๊บผมก็ว่าไอ้นาแปลงนี้ยังพอเอาได้ ผมบอกอ้าวเราลองสู้กันหน่อย
ครับ
ผมก็แนะนำสารเคมีนะ
อืม
บอกให้คุณฉีด ตรงนี้หย่อมเนี้ยมันเป็นโรคเยอะ
อืม
ผมบอกจากจุดนี้ห่างไป5 เมตร
อืมครับ
ให้คุณฉีดนะฮะ3 วันครั้ง
ครับ
เลยไปอีกหน่อยฉีด7 วันครั้ง
อืม
เขาบอกว่าอย่าไปฉีดเลยอาจารย์บอกทำไมอ่ะ
ทำไมอะฮะ
ไม่มีตังค์ โหวันนั้นผมมีตังค์10,000
ชักให้เลยฮะ ชักให้900
ไม่ผมบอกเอาไป10,000
ครับ แล้วจะมาดูกัน
ถ้าข้าวคุณไม่หายนะ
เอาไปไม่ต้องนะไม่ต้องมาคืน
คุณไม่ต้องมาคืนผม
อืม
แต่ถ้าข้าวคุณหาย
ค่อยมาคืน
คุณเกี่ยวข้าวได้
ครับ
คุณเอา10,000มาคืน
อืม
นะ ปรากฏว่า แนะนำให้เขาฉีดครับ
ครับ
พออีก7 วันผ่านไป
อืม
ผมไปดูใหม่
ครับ
10 วันกว่า10 วัน
ครับ ครับ
เขาบอกสงสัยอาจารย์ไม่ได้ตังค์คืนนะ บอกทำไมอ่ะ
ไม่หาย
ดูสิ มันไอ้ที่เป็นมันไหม้หมดแล้วเอาสงสัยเอาไม่อยู่อาจารย์
อ๋อ อืม
ผมก็ไปดู
เออ
แต่เขาดูกับผมดูไม่เหมือนกัน
ครับ
เขาดูใบเก่า
อืมอาจารย์ดูใบใหม่ที่แตกออกมา
แต่ผมดูใบใหม่ที่แตกออกมา
อืม
ไม่เป็นโรคเลย
โอ้
ผมบอกสบายมาก
เออ
รับรอง
เตรียมโอนตังค์ได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เกี่ยวแน่
ครับ
ผมได้คืนแน่
อ่า
และท้ายสุดผมก็ได้คืนเสียดายนิดเดียวคุณแจ็ค
ครับ
เขาไม่ยอมบอกตัวเลขผมว่าสุดท้ายเนี่ย
อืม
ในขณะที่คนอื่นเสียหาย
ครับ
ไม่มีข้าวเขามีข้าวเนี่ย
อืม
ผมเนี่ยจริงๆที่ให้เป็นหมื่นเนี่ยต้องการทำวิจัย
อืม
ว่าถ้าโรคระบาดอย่างนี้เราทำอย่างนี้
ครับ
จากข้าวที่จะเหลือเป็นศูนย์
อืม
มันได้เงินเท่าไหร่
ครับ
ไม่ยอมบอกเรา
อ๋ออ่ะ
อันนี้ก็เราก็ไม่อยากไปรู้เขาก็สรุปว่าได้เงินคืน
เออ
ก็พอใจแล้ว
แหมผมก็นึกว่าข้าวอยู่แต่คนหาย
แต่ยังไม่หมดนะ
<laughs> ตังค์ก็หาย ครับ
ไอ้วิธีแก้ไขโรคนี้ยังไม่หมด
อืมยังมีอีกแล้วฮะ
แต่ว่า เดี๋ยวต้องมาคุยกันต่อ
เดี๋ยวเบรกกันก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ